นี่ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับเกม Free Fire กับช่องกรฟรีสไตล์เช่นเคยเลยนะครับผม ตั้งแต่อัปเดตใหม่มานะครับ Free Fire ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงเนาะ อ่าอยู่ใน map ก็ไม่มี ice wall ให้เก็บแล้วใช่ไหมครับ อ่า ice wall มันจะปั๊มขึ้นมาเองนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะมา บอกนะครับว่าทำไงนะครับ ให้ ice wall เราได้เยอะที่สุดนะครับผม สำหรับน้องๆคนไหนนะครับ หรือพี่ๆคนไหนที่รู้แล้วนะครับ ที่เข้ามาดูในช่องผมก็ขอบคุณนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ ว่าทำยังไงบ้าง ปกติแล้วนะครับ ice wall ของเรานะครับ จะปั๊มได้สูงสุดแค่ห้าลูกนะครับ ถ้าใครอยากได้เพิ่มนะครับ ก็ไปเก็บคลิปตามบ้านหรือก็เอาเหรียญไปซื้อตามตู้นะครับ อ่ะ ชิป ice wall เป็นไงไปดูครับสำหรับคลิป ice wall นะครับนี่ครับก็จะเป็นอันสีน้ำเงินนะครับ ที่ผมวงไว้เลยนะครับ ผมอ่ะถ้าเราไปซื้อที่ตู้นะครับ จะประมาณ สี่ร้อย เหรียญเนาะถ้าเราไปเก็บตามบ้านก็ได้นะครับ ผมอ่ะหนึ่งคลิปจะเพิ่ม ice wall หนึ่งลูกนะครับ ถ้าเราเก็บตามบ้านก็เพิ่มอีก ถ้าเราฆ่าคนตายที่มีคลิปตัวนี้ครับ มันจะเป็นแสงวิ่งเข้ามาหาตัวเรา มันจะเพิ่ม ice wall ให้เรา เรื่อยๆนะครับผม ก็ไปลองใช้ดูนะครับว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ถ้าใครสงสัยตรงไหนครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ อ่าสำหรับคลิปเพิ่ม ice wall นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ